นะครับ ถูกมากๆเลยทีเดียว แค่เท่าไหร่รู้ไหมครับ แค่150 บาท <laughs> ผมซื้อตัวนี้นะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึง แบตตาเลี่ยน นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 3 ตัว ก่อนอื่นออกตัวไว้ก่อนนะครับ ก็คือผมมี 3 ตัวนี้ผมไม่ใช่ช่างตัดผมนะครับ คือ ตัดเองนะครับ ผมเอามาตัดผมของผมเองนะครับที่บ้าน นะครับ ก็บางทีก็ตัดให้คนในบ้านด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นช่างอะไรนะครับ แต่จะมารีวิวให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง ผมไปเจอในเว็บออนไลน์นะครับ ก็ค่อนข้างจะราคาถูกแล้วก็ คุณภาพใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ลองตัดมาหลายๆรอบแล้วล่ะนะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ คือจริงๆแล้วตอนซื้อมาก็ มีกล่องนั่นแหละนะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ก็กล่องหายไปละนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ คือ สำหรับตัวนี้นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อนะ เคมี่เคมายอะไรไม่รู้นะครับ คือผมไม่รู้จักหรอกยี่ห้อนะครับ แต่ก็ คือไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เขามีขายกัน ผมตอนแรกผมก็ไม่กล้าซื้อนะ ว่าเอ๊ะมันแบบไร้สายนะครับ มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ใช้ไปจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่อย่างตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาสัก ประมาณเดือน2เดือนเนี้ยนะครับ ก็หลังจากที่ใช้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ตัดไปประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ 2-3 ครั้งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาแค่เปิดตัวนี้เลื่อนขึ้นก็ถือว่าเป็นการเปิดสวิตช์ ใช้ได้นะครับ คมนะครับ คมนะครับ แต่ระยะยาวอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะ มันจะคมไปได้นานขนาดไหนนะครับ ก็คือแต่ราคาถูกนะครับ ถูกมากๆเลยทีเดียว แค่เท่าไหร่รู้ไหมครับ แค่150 บาท <laughs> ผมซื้อตัวนี้นะ ผมได้มาในราคา150 บาทนะครับ150 บาทนี่คือได้ทั้งกล่องนี้เลยนะครับ ก็ มีสายชาร์จ อันนี้สายชาร์จนะครับ ก็คือข้างในมันจะมี ถ่านนะครับ เป็นถ่าน AA นะครับ ถ่าน AA 1 ก้อน ก็ ตัดได้ สบายๆเลยนะครับเวลาเราตัดเสร็จนะครับอย่างที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยที่ว่าตัดไปสักครึ่งหนึ่งแล้วถ่านหมดอันนี้ก็ยังไม่มีนะแต่มันก็อาจจะเกิดจากถ่านกำลังใหม่อยู่เนาะนะครับคือเป็นถ่านชาร์จนะครับก็แค่ใส่ถ่านก้อนเดียว นะครับก็ชาร์จได้เลย ช่องตรงนี้เป็นช่อง ชาร์จนะครับก็เราเสียบสาย ตัวนี้ เข้าไปนะครับส่วนด้านนี้เราก็เอาเสียบกับไฟบ้านก็ชาร์จได้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับ ของแถมที่ได้มาก็จะมี อันนี้เป็นที่รองนะครับคือที่ว่าผมตัดเองนี่หมายถึงว่าผม เป็นทรง skinhead นะครับก็คือ ผมต้องมีการลองนะครับลองด้วยเบอร์นะครับถ้าเราชอบสั้นเราก็ลองด้วยเบอร์สั้น นะครับถ้าเราชอบยาวเราก็ลองด้วยเบอร์ยาวนะครับอย่างอันนี้เขาเขียนว่า3มิล นะครับเวลาเราตัดนะครับมันก็จะสั้น3มิลอย่างอันนี้ เขียนว่า9มิลก็เกือบเซนนะครับ ถ้าเราลองไปก็ ใส่รองนะครับ ใส่รอง อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ตัดนะครับแล้วเราก็ตัดนะครับไม่ใช่ตัดเฉพาะตัวนี้นะครับตัดตัวนี้ก็ต้องตัดให้คนอื่นนะครับตัดให้คนในบ้านก็ไม่ต้องลองอะไรนะครับแต่ถ้าตัดให้ตนเองนะครับส่วนใหญ่ผมจะตัดให้ตนเองเนาะแต่ก่อนผมก็ไปตัดในร้านนั่นแหละนะครับแต่ไปทีนึงก็รอเป็นเกือบชั่วโมงนะครับ แล้วร้านตัดผมก็อยู่ไกลบ้านด้วยนะครับบางทีต้องตะเวนหาร้านอย่างเงี้ยครับช่วงหลังมาก็เลยเอาละนะครับไม่สนใจทรงผมละจะรอไม่รอ <laughs> ก็คือแต่ก่อนก็ผมยาวอะนะครับไว้ลองทรงแต่ตอนนี้ผม skinhead นะครับก็ ใส่ตัวรองนะครับ ลองเบอร์นะครับลองเบอร์ก็ ไถเลยนะครับเหมือนกับไถนานะครับไถเลยก็สะดวกสบายนะครับ อันนี้ ก็คือจริงๆแล้วไอ้ตัวรองนี้ผมได้มา3ตัวนะครับสังเกตมันจะมีอยู่3ช่องนะครับ1 2 3แต่ตอนนี้อีกตัวหนึ่งหายนะครับก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ แล้วที่แถมมาก็จะมีไอ้น้ำมันเนาะนะครับน้ำมันสำหรับเอาไว้หยอดนะครับ น้ำมันสำหรับเอาไว้หยอด เวลาเราใช้เสร็จปัด ให้สะอาดเสร็จนะครับเราก็เอาน้ำมันไว้หยอดนะครับหยอด ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวปัดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปัดเล็กๆนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่าผมใช้แปรงใหญ่ อันนี้ก็เป็นตัวปัดนะครับก็ เอาอะไรมากมายครับแค่150 บาทแต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มเพราะว่าผมตัดมาตั้งหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย 2-3 รอบประมาณนี้แหละนะครับคือเพิ่งซื้อมาประมาณเดือนกว่า นะครับไม่ถึง2 เดือนมั้งนะครับประมาณนี้นะครับก็ตัดให้คนในบ้านด้วยนะครับ ก็น่าจะตัดไปได้อีกนานนะครับ อย่างปัจจุบันนี้แถวๆบ้านผม ตัดทีนึงก็ 40-50 บาท นะครับ 40-50 บาท <laughs> ตัดที่ร้านนะครับ แต่อันนี้ก็ซื้อมาตัดเองนะครับแค่ถ่านก้อนเดียวนะครับถ้าถ่านใช้ไปนานๆมันอาจจะไม่ค่อยเก็บไฟเราก็สามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนได้เนาะนะครับชาร์จได้ อันนี้ก็ตัวแรกนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว ก่อนๆนะครับอย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาอันนี้ผมไปซื้อในร้านที่เขาขายเครื่องสำอางอะนะครับเขาก็มีขายอุปกรณ์ตัดผมด้วยตัวนี้ผมซื้อมา700จำราคาได้นะครับซื้อตัวแรกเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเสียบสายนะครับเป็นตัวเสียบสายแต่ตัวเมื่อกี้คือตัวไร้สายนะครับตัวนี้ไร้สายก็ไม่ต้องมีสายพลุงพลังนะครับเวลาเราตัดนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเสียบสายนะครับ คือมีสายเวลาเราเสียบก็ต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลา ก็700กว่าบาทนะครับก็ใช้ได้หลายปีเหมือนกันนะครับแต่ช่วงหลังๆมามันเริ่มที่จะไม่คม นะครับผมลองแกะ แล้วก็ปัดกระดาษทรายดูใน YouTube อะนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายแล้วก็ แต่มันยังใช้ได้อยู่นะครับเปิดสวิตช์ก็ใช้ได้ตามปกติ นะครับแต่ตัดไม่ค่อยได้ไม่ค่อยคมนะครับตัดแล้วกินผมนะครับเจ็บผมมากก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวนี้นะครับ700นะครับราคา700เทียบกับตัวนี้ แค่150 บาทราคาต่างกันมากนะครับไร้สายด้วยนะครับไร้สายด้วยเนาะนะครับ อันนี้ก็สองตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งที่ผม ซื้อมานะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ อันนี้ไม่รู้ยี่ห้อหรือเปล่านะจีมี่นะครับก็ อันนี้ก็ซื้อมาทีหลังนะครับซื้อมาทีหลังหลังจากตัวนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวแรกที่มีสายนะครับตัวนี้ตัวแรก ส่วนตัวนี้ตัวที่2นะครับตัวนี้ตัวที่2ส่วนตัวนี้ตัวที่3คือก็ซื้อมาสำรองนะครับซื้อมาสำรองเผื่อมันไม่คมหรือว่าฉุกเฉินอะไรถ่านหมดอะไรกลางคันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตัวนี้267 บาทถูกไหมครับ <laughs> ราคาถูกมากนะครับราคาถูกมากเทียบกับเจ้าตัวนี้ตั้ง700เนี่ยนะครับแต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่า จะตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับก็ราคา200กว่าบาท นะครับก็ เหล็กก็ น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ ก็รู้สึกว่าหนักเหล็กคือเป็นหนักเหมือนกัน นะครับ ก็ ใช้ได้ตามปกตินะครับเนี่ย นี่นะครับ ใช้ได้สบายมากนะครับ ตัวนี้นะครับตรงนี้มันจะมีไอ จอ LCD เนาะขึ้นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ให้ด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเมื่อวานผมชาร์จไปครบ100ใช่ไหมครับตอนนี้ ผมเปิดไปเปิดมาตอนนี้ก็เหลือแค่93ตัวนี้มี option ดีขึ้นมาหน่อยคือมี แจ้งสถานะแบตว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ตัวนี้ไม่เหมือนเมื่อกี้ ตัวนี้ แกะ แบตเตอรี่อยู่ข้างในแกะออกมาไม่ได้นะครับคงต้องถอดน็อตออกมานะครับแบตเตอรี่ข้างในไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่เวลาชาร์จก็เหมือนเดิมนะครับก็คือชาร์จตรงตูดตรงนี้ นะครับ แต่อันนี้ดู มี ดูดีหน่อยนะครับก็คือเป็น อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สายชาร์จ นะครับ สายชาร์จ ก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลย นะครับเสียบเข้าตรงนี้ได้เลย อันนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะตัวใหญ่นะครับใหญ่จากเมื่อกี้ใหญ่แล้วก็หนัก แต่ตัวนี้เบานะครับตัวนี้เบา นะครับ น้ำหนักต่างกันขนาดก็ต่างกันราคาก็ต่างกันก็200กว่าบาทนะครับตัวนี้เนาะ ของแถมนะครับก็มี ที่รองนะครับลองเบอร์เนาะนะครับ มีตั้งแต่ ตรงนี้เขียนว่า6มิล นะครับตรงนี้6มิล ตรงนี้3มิลตัวนี้สั้นสุดนะ3มิล6มิลนะครับ แล้วตัวนี้10มิล นะครับอันนี้มีรองเบอร์หลายตัว10มิล แล้วตัวนี้ก็13มิลครับมันจะมีตัวเลขบอกเนาะ มันจะมีตัวเลขบอกนะครับ เดี๋ยวนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ มันจะมีเลขบอกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำมันหล่อลื่นเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้พิเศษขึ้นมาก็คือมีหวีด้วยนะครับมีหวีในการ ตัดด้วยนะครับมีหวีด้วยแต่ตัวเมื่อกี้ไม่มี นะครับอันนี้ก็ แต่ตัวนี้ผมตำหนินิดนึงก็คือ เวลาผมจะเอาไอ้ที่รองเบอร์ใส่อะนะครับมันใส่ยาก นะครับน่าจะ คือไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ สังเกตล็อกตรงเนี้ย มันใส่ยากนะครับผมต้อง อ้าออกแล้วก็แบบเนี้ย นะครับแต่ถ้าเป็นตัวอื่น นะครับตัวอื่นใส่ง่าย อย่างเช่นอันนี้ผมก็ แบบเนี้ยถ้าเป็นตัวนี้มันคือ ที่รองตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับตัวเนี้ยนะครับคือมันใส่ง่ายเวลาเราออกเราก็แค่งัดนะครับ งัดตรงนี้ออกมาแค่นี้เอง เวลาใส่ก็ใส่แล้วก็กด ง่ายนะครับแต่อันเนี้ยนะครับเจ้าตัวเนี้ยตัว200กว่าบาทเนี่ยใส่ยากนะครับไม่ว่าตัวไหนก็เหมือนกันอย่างเช่นผมลองเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้ก็แล้วกัน ใส่ยากนะครับ เนี่ยกดยังไงก็กดไม่เข้า ผมต้องมา เอามือง้างตรงนี้ออก นะครับมันถึงจะเข้า ก็ตำหนินะครับตำหนิตรงนี้นะครับตรงอื่นส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหา นะครับ ก็ วันนี้ก็มารีวิวนะครับรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่ว่าชอบที่จะตัดผมเองนะครับหรือว่าชอบที่จะซื้อแบตตาเลี่ยน มาตัดให้กับคนในบ้านนะครับคุณพ่อนะครับคุณพี่คุณน้าในบ้านเราก็สามารถที่จะ เป็นช่างโดยจำเป็นได้ในบ้าน นะครับก็ส่วนตัวผมเองก็คือผมตัดเองนะครับโดยใช้ตัวรองนะครับโดยใช้ตัวรองเบอร์นะครับตัดเนาะนะครับก็วันนี้เอามาให้รับชมกันนะครับ เรา ส่วนแหล่งซื้อก็เราสามารถที่จะไปหาซื้อเองได้เลยนะครับในร้านอินเทอร์เน็ตเนาะนะครับในอินเทอร์เน็ตทั่วไปเขาก็มีขายเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับราคาถูกถูกมากๆนะครับ คือเทียบกับตัวนี้นะครับโอ้ <laughs> ผมคือช่างบอกว่าคือแต่ตัวนี้ก็น่าจะ แต่ก็ใช้ไม่ได้หลายปีนะครับอย่างถ้าเป็นช่างเขาน่าจะหลายพันนะที่เป็นช่างตัดผมแบบมืออาชีพอะแต่เราไม่ใช่มืออาชีพครับเราตัดเองซื้อเองตัดเองในบ้านนะครับก็100-200 บาทก็ถือว่าคุ้มค่า นะครับโอเคก็วันนี้เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับยังไงก็ฝากกด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับผมก็เอามารีวิวให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ